เกมสนุกสนุก Monster Fight ฝึกให้ลูกกล้าตัดสินใจนะคะ รู้จักจัดสรรแบ่งเวลาเสริมสมาธิ แล้วก็ฝึกการประสานงานระหว่างตากับมือด้วย มาดูกันว่าเล่นยังไง วิธีเล่นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการใช้ นาฬิกาทรายจับเวลานะคะ ก็คือเริ่มโดยการแข่งว่าใครต่อได้จำนวนชิ้นมากที่สุดนะคะ ฝึกให้เขาอะตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะเลือกอันไหนมาต่อนะคะ แล้วก็พอเวลาใกล้ๆจะหมดเนี่ย เขาจะต้อง คอยสังเกตกระเถิบมานิดนึงจะได้มี ว่า มีส่วน ตรงไหนบ้างนะคะ ที่มันยังไม่จบ จบเส้นของเขานะคะ จบตัว อ่า คราวนี้ในระหว่างเวลาทำเนี่ย คือเขาก็จะต้องคอยดูด้วยนะว่าเวลาใกล้หมดหรือยัง อ่า